สวัสดีค่ะ อยู่ในช่วงกิจกรรมประจำสัปดาห์โพนงามนะคะ ซึ่งเราจะนำเสนอกิจกรรมที่ทางอบต.โพนงามของเรานะคะ ได้จัดทำในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกนะคะ เป็นกิจกรรมจากงานพัฒนาสังคมนะคะ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลโพนงามสัปดาห์ที่สามสำหรับนักเรียนรุ่นที่สี่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ ก็ยังคงมอบความสุขความสนุกสนานให้กับนักเรียนผู้สูงอายุเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าติดตามมากค่ะ ค่ะสำหรับลูกหลานท่านใดนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารของอบต.โพนงามนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจอบต.โพนงามของเราได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการนะคะ ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามนำโดยท่านดรคุณากรอักษรพรหมราชนะคะ ได้มอบโครงการดีๆให้กับพี่น้องชาวโพนงามของเรานะคะ จะมีโครงการอะไรบ้างนั้นนะคะ เรามาฟังกันค่ะ ค่ะสำหรับโครงการแรกนะคะ นั่นก็คือโครงการปรับปรุงระบบน้ำประปาภายในหมู่บ้านนะคะ คุ้มโนนบ้านน้อยบ้านป่าสนหมู่ห้าค่ะ ค่ะเนื่องจากระบบน้ำประปาขัดข้องนะคะชำรุดเสียหายอยู่บ่อยครั้งค่ะอบต.โพนงามจึงได้มอบโครงการปรับปรุงระบบน้ำประปาภายในหมู่บ้าน ขนาดท่อ พี วี ซี สองนิ้ว ยาว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ ปัจจุบันโครงการก่อสร้างระบบน้ำประปาภายในหมู่บ้านนะคะ ก็ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะค่ะสำหรับโครงการต่อไปนะคะ เป็นโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายทางซอยวัดป่าวิสุทธิยานนะคะ ช่วงดอนปูตาค่ะ บ้านเจริญพัฒนาหมู่ สิบเอ็ด นะคะ เดิมถนนสายทางดังกล่าวนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อ สัญจรลำบาก ดรคุณากรอักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จึงได้มีความเห็นอกเห็นใจพี่น้องที่ใช้ถนนเส้นดังกล่าวนะคะ จึงได้มอบโครงการถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ความกว้าง สี่ เมตร ยาว สองร้อยแปด เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร หรือพื้นที่ไม่น้อยกว่า แปดร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร ไหลทางข้างละ ศูนย์จุดห้า เมตร งบประมาณทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ค่ะ และโครงการดังกล่าวนะคะ ปัจจุบันค่ะก็ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามค่ะ ได้รับแจ้งเหตุมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนชาวบ้านนะคะ ที่บ้านโนนหุงหมู่สี่ค่ะ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่สำรวจและก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปของงานป้องกันนะคะ นอกจากจะระงับเหตุเพลิงไหม้แล้วนะคะ ก็ยังมีการส่งน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องบ้านป่าสนหมู่ห้านะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ อยู่ระหว่างการปรับปรุงระบบน้ำประปาภายในหมู่บ้านค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องบ้านป่าสนหมู่ห้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะเรามาที่กิจกรรมสุดท้ายของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ได้ออกซ่อมแซ ม กระจกโค้งจราจร และสัญญาณไฟกระพริบจราจรนะคะ ที่มีการชำรุดเนื่องจากพายุในช่วงที่ผ่านมาค่ะจำนวน สาม จุด แบ่งเป็นบ้านนนหงหมู่ สี่ หนึ่ง จุด บ้านหลักป้ายหมู่ หก หนึ่ง จุด และบ้านเจริญพัฒนาหมู่ สิบเอ็ด หนึ่ง จุดนะคะ ปัจจุบันค่ะก็ได้แก้ไขแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เราก็อยู่ในช่วงกิจกรรมของกองสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือกองช่างค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามนะคะ ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านหนองแสงหมู่เจ็ดนะคะ ว่าถนนภายในหมู่บ้านค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อ เดินทางไม่สะดวกนะคะ ทีมกองช่างค่ะ จึงลงพื้นที่สำรวจพร้อมปรับปรุงถนนโดยใช้ยางมะตอยสำเร็จรูป เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องบ้านหนองแสงหมู่เจ็ดค่ะค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามค่ะ ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านหนองแสงหมู่เจ็ดและพี่น้องบ้านเจริญพัฒนาหมู่สิบเอ็ดนะคะ ว่าระบบเสียงตามสายดังไม่ทั่วถึงเกิดการขัดข้องนะคะ ทีมงานกองช่างของเราค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจนะคะ พร้อมกับปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ระบบเสียงตามสายภายในหมู่บ้านนะคะ เพื่อให้พี่น้องชาวโพนงามค่ะ ได้รับข่าวสารข่าวประชาสัมพันธ์ได้อย่างทั่วถึงค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ได้ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามของเราค่ะ ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านประสนหมู่ห้าบ้านคำอุดมหมู่สิบสามและบ้านหลักป้ายนะคะ ว่าระบบไฟฟ้าส่องสว่างชำรุดเสียหายนะคะ เนื่องจากไฟไม่ติดบ้าง ไฟกระพริบบ้าง ส่องสว่างน้อยลงเนื่องจากฝุ่นเกาะบ้างนะคะ ทีมกองช่างอบต.โพนงามของเรานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจพร้อมกับปรับปรุงซ่อมแซม ปัจจุบันซ่อมแซมแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะค่ะอยู่ในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube TikTok อบต.โพนงามค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง สาม ช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ